สวัสดีค่ะ หนูชื่อโมเน่อายุ5 ขวบ วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่อง เมนูโปรดของหนู เมนูโปรดของหนู ก็คือ ผักผัด
ผัดผัก
ผัดผัก รวมมิตรค่ะ แม่ชอบ ทำผัดผักรวมมิตรให้หนูมากเลยค่ะ และหนูก็ชอบกินมากด้วยนะคะ
กินผัดผักรวมมิตรแล้วดียังไงคะ
สุขภาพแข็งแรงถ่ายง่าย และก็จะโต สูงมาก แล้วอันนี้ คือ ผักสามอย่างที่หนู วาดมา แครอทบรอกโคลี แล้วก็ baby corn ที่มีมือแล้วก็ขา แล้วก็มีปากด้วยนะคะ ผู้หญิงจะมี ขนตาอยู่ข้างบนค่ะ ผู้ชายไม่มีค่ะ
สามอย่างนี้คืออยู่ในเมนูผัดผักรวมมิตรของหนูเหรอคะ
ใช่ แต่จริงๆมามี แม่ของหนูชอบทำหั่นแครอทเป็นกลมๆกลมๆ
อืมอร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย